สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกจุดสี่สอง จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่จุดสองหก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน ขนส่ง ธนาคาร การเงิน อสังหาริมทรัพย์ ปิโตรเคมี ค้าปลีก และก็กลุ่มอาหาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ STEC ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในปี สองห้าหกเจ็ด นี้กำไรนั้นจะเติบโตขึ้นได้โดดเด่น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากโครงการภาครัฐเข้ามาช่วยหนุนนั่นเอง ทางด้านของ BGRIM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ จี พี เอส ซี บวกขึ้นมา สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ GULF บวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นโรงไฟฟ้าทั้งสามหุ้นนี้ปรับตัวกันขึ้นมาหลังจากที่มีข่าวว่าทางด้านของกกพ.นั้นมีการเปิด hearing ค่าไฟรอบใหม่ ซึ่งก็คาดว่าต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่สามห้าเจ็ด บาทต่อหน่วย ทางด้านของ เดลต้า ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮาน่าบวกขึ้นมา สามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ซี อี บวกขึ้นมา สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดคาดว่าราคาหุ้นทั้งสามหุ้นนี้เป็นการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็เป็นไปตาม sentiment เชิงบวกจากหุ้น tech สหรัฐที่เมื่อวานนี้ปรับตัวบวกกันขึ้นมาได้ ทางด้านของติดล้อราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าได้ตั้งเป้ากำไรสุทธิในปี สองห้าหกเจ็ด นี้คาดว่าจะขึ้นทำนิวไฮได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ เจ เอ็ม ที ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าได้มีการตั้งเป้ากำไรสุทธิในปี สองห้าหกเจ็ด นี้จะเติบโตขึ้นทำนิวไฮได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน แล้วก็ตลาดนั้นก็คาดว่าได้รับ sentiment เชิงบวกหนุนมาจากแนวโน้มดอกเบี้ยที่จะกลับมาเป็นขาลงถ้าหากว่าทางด้านของเฟดนั้นมีการลดดอกเบี้ยในช่วงของกลางปีนี้ ทางด้านของ เอส เอช อาร์ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้า จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกเจ็ด นี้จะได้แรงหนุนมาจากโรงแรมในมาลดีฟที่พลิกฟื้นกันขึ้นมา และก็คาดว่ากำไรในปีนี้นั้นจะเติบโตได้แบบก้าวกระโดด ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเซ็น ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรสุทธิในไตรมาสสี่ปี หกหก นั้นลดลงไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลงไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วเราก็คาดว่าผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีแรกของปี หกเจ็ด นี้น่าจะยังไม่ฟื้นตัว และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ